สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้นโอเค
ครับค่อยๆเดินค่ะเก่งมากอย่าวิ่งอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับเดินให้ได้
ช้าๆลูกย่างช้าๆ
เดินครับเดินช้าๆครับลูก
ก่อน เดินเดิน
เออพาน้องเดินช้าๆลูกพาน้องเดินช้า
เออให้น้องอยู่ลูก
เดินเดิน
น้องยืนเองก็ได้ น้องอย่าจับมือพี่ลูกให้น้องจับด้วยค่ะที่จับพาน้องเดิน เอื่อยก็ตกใจ
น้องก็มีแต่จะวิ่งน้องอ่ะ
เอื่อยก็ตกใจเพราะเอื่อยนั่นเอาลุกขึ้น
น้องจะวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะใช่ไหมลูก
เอาลูกใหม่ลูกลูกใหม่ลูกใหม่
อะดึงจึงจึงก็ได้ดึงดึงจึงก็ได้ดึงจึงจึง น้อยจึงน้อย เออเออ โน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  ยุ่งยุ่งไปหาลุงหนุนไปหาป้าหนุนไป ผ้าจะเปื้อนค่ะลูกผ้าจะเปื้อนข้างล่าง ไม่เล่น
เอาไปหาอีลุงก่อนหาอีลุงก่อนชิ
เดี๋ยวมันจะเป็น
ไหนอีลุงอยู่ไหน
อ่าพาเล่นได้
เอารถมาล้างค่ะ อยู่ตอนนี้อยู่คาแชร์ครับผม เกี่ยวเอารถมาล้างครับ อยู่ในลุงเอารถลุงมาล้างคือกัน ขาลูก
ๆโอ้แบบเรียก
โอ
เอ๊ะ
ไป้เลยไปเลย
มา มานำกันสองคันเลยบ่ครับ
เนี่ยจ้ะ
แม่นค่ะ
ผมยังจะได้ไปแล้วผมจะได้เว้นเวลามา
อ๋อ
ก็สิพอดี
อืม
สิบ่ายคนละสนามสิแล้ว
แม่นบอกค่ะ พันละชั่วโมงสิ
น่าจะครับน่าจะแม่นเลยครับ
พันละสองชั่วโมง
เกี้ยว
หัวน้ำเพลินเฉยหัวน้ำเพลินเฉย
คิดว่าเว้านำนะนี่เนาะ
หัวน้ำเพลินเฉย อันนี้โตเกียวยืนขึ้นยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นครับ
อารมณ์ดีเนาะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีจ้ะ
อ่า
อารมณ์ดีค่ะ ว้าย
อืมบ่งอแงเลย
เนียนค่ะ
เกียวลุกขึ้นลูก
โนโนโนคนสีกัดตะเอื่อยเด้
น้องบ่จักน้องบ่
โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกลูก
เก่ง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 ผมแข็งแรงครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ